สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่แล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับผมนะครับผมหลังจากห่างหายไป3-4 สัปดาห์ประมาณ1 เดือนนะครับผม ตั้งแต่ล่าสุดไป ต่อเมืองกาญนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกนะครับผม ไม่ได้ออกเลยนะครับ ก็ว่าจะออกอย่างนี้ก็ งานเยอะนะครับผม ก็วันนี้ออกมา ประมาณครึ่งวันนะครับบ่ายๆผมก็จะกลับนะครับผม ก็นัดกับทีมงานเขาน้อยปวกแดงนะครับ หลังจาก ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม อาจารย์แม็กอาจารย์พรศักดิ์นะครับ อาจารย์ยานะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมา กี่โมงนะครับ ตอนนี้6 โมงเช้านะครับผม บรรยากาศหมายนะครับ ก็ไร่สับปะรดครับผม ก็มี ภูเขา อยู่ล้อมรอบนะครับไกลๆหน่อยนะครับ แต่ข้างหลังนี้จะเป็น ป่ายูคาเก่านะครับ ไม่ใช่ภูเขานะครับผมภูเขาจะอยู่อีก ไกลๆหน่อยนะครับ ผมว่าจะไปใส่แถวป่ายูคานะครับผม วันนี้นะครับผมนำ นกต่อตัวหลักครับ เจ้ามีโชคครับผมเอามา ฝึกมาซ้อมนะครับ วัน 24 นี้นะครับ ไปงานแข่งเมืองกาญนะครับผม ก็ต้องเอามาฝึกมาซ้อมนะครับ แล้วก็เอานกใหม่มาฝึกครับผม นกใหม่ 01 ครับ เจ้าลำรวยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น นกฝึกนกใหม่ 01 นะครับ จะได้จำง่ายนะครับ ผมออกหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เล่นดีอยู่นะครับ ยังไม่มีแต้มนะครับ ผมยังเก็บเฉลยไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผม นกฝึก 02 ครับ เป็นเฉลย เขางอแงนะครับ ที่ผมต่อได้กับมือนะครับ เป็นเฉลยเจ้ามีตังนะครับ ก็ตอนนี้เอาขึ้นเล่นแถวบ้านก็ขันอยู่นะครับผม วันนี้เอามาสนามจริง ไม่รู้ว่าจะขันหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ เจ้ามีโชคผมจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ติดกล้องนะครับ เดี๋ยวดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ผมจะเอากล้องติดพะเนียด ติดกับตัวนกฝึก 01 นะครับ ส่วน 02 ผมจะใช้กล้องใหญ่นะครับผม ส่วนเจ้ามีโชค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะตั้งกล้องโทรศัพท์แทนนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมเอาไปนกไปใส่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ต้นที่หมายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับผมก็ผมใส่นกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่2ตัวนะครับ นก ฝึก 01 02 นะครับผม 02 ผมใส่ ริมป่ายูคาฝั่งนี้นะครับ 01 อยู่ ริมป่าฝั่งนู้นนะครับ ทางลงมานะครับผม แต่ได้ยินเสียงนกเข้านะครับ ไม่รู้ ว่านกป่าจะสู้หรือเปล่านะไม่ได้ยินเสียงนกป่าตอบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้7 โมงเช้านะครับผม นกก็ขันเยอะครับ ตีตะไลนะเมื่อเช้าตีตะไลอยู่โซนนี้นะครับ ลงมาข้างล่างครับ ตอนแรกผมจะลงไปข้างล่างนะครับ มันเป็น คลองน้ำนะครับผม ข้ามไม่ได้นะครับ โอเคมาลุ้นมาติดตามกันครับผม หมายแรกเช้านี้ครับ กับ นกฝึกนะครับผม0102ครับ เรียบร้อยนะครับผม เสียงดิ้นเลยนะครับ ฝึก01นะครับผม แต้มแรกของเขาเลยนะครับผม ผมเอาออกหลายครั้งนะครับ10 กว่าครั้งได้นะครับผม บริเวณก็ ไม้ก็ ไร่สับปะรดเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนจะเป็นป่ายูคานะครับ อันนี้ก็เป็นป่า นู่นนะครับ ผมใช้กล้องติดพะเนียดนะครับไม่รู้ว่าจะตัดก่อนหรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้8 โมงนะครับ ผมใส่ตั้งแต่6:30นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้อง สักครู่นะครับ ครับผม นี่นะครับ ย้อนแสงนะครับมองไม่เห็น ครับผม เฉลย ป่าภูเขาล้อมรอบนะครับตัวนี้ แต้มแรกของเขานะครับ นกฝึก01ครับ เดี๋ยวไปปลดที่รถนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่รถนะครับผม นี่นะครับ ใส่เรียบร้อยครับผม025โอเค เข้าถุงครับ ครับผมใส่ไม้แรกเจ้ามีโชคครับ ต้นเดิมปีที่แล้วนะครับ นี่ครับผม ติดครับ มันเป็นต้นยูคานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสับปะรดครับ ตอนนี้9 โมงเช้าครับ ส่วน นกฝึก01นะครับผมเอาขึ้นต้นยูคาฝั่งนี้นะครับผม ส่วน02นะครับยังใส่อยู่ต้นเดิมนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ก็มาลุ้นมาติดตามนะครับ วันนี้น่าจะเล่นประมาณสัก ครึ่งวันนะครับบ่ายๆน่าจะกลับครับผม โอเคครับผม ครับผม แต้มที่2ครับ นก ฝึกนะครับ01ครับจัดแต้มที่2ครับผม ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับนกป่านะครับผม มี คารมนิดหน่อยนะครับ น่าจะขัดหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูตัวกันครับอนุญาตตั้งกล้องสักครู่ครับ ใส่ต้นยูคานะครับผม นี่นะครับผม แต้ม2ครับ แต้ม2นกฝึกนะครับ นกฝึก0201ครับตัวนี้ เมื่อเช้าจัดไป1แต้มครับตอนนี้จัดแต้มที่2ครับผม ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับมีลมนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปปลดนกครับ ครับผมแต้มที่2นกฝึกครับ นกฝึก01นะครับตัวนี้เมื่อเช้าก็จัดไป1แต้มนะครับวันนี้ก็ 9:30 ครับ แต้มที่2ครับผม รหัสขานะครับ026ครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจับ ใส่คนเดียว ลำบากครับ โอเค ปวดครับผม ครับผม แต้มที่2ครับ นกฝึก01ดูลายนะครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ เจ็บชิดแข็งดีตัวเล็กครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ ขาครับผม นะครับ026นะครับเดี๋ยวผมล็อกเลยนะครับ เอาบ่ เอาบ่เอา เอา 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 ครับผม2แต้มนะครับผม ครับผมตอนนี้ 11:30 ครับ เอานกลงเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม เจ้ามีโชคครับ มีนกป่าเข้าร่วมนะครับผมเข้าสู้นะครับ แต่ มีนกป่าอีกตัวหนึ่งบินผ่านนะครับเขาก็ บินออกไปนะครับผมไม่กลับมานะครับรอสักพักก็ไม่มานะครับ ส่วนนกฝึก02ก็มีนกป่าเข้ามาใกล้ๆนะครับผมแต่ไม่เข้าร่วมนะครับ นกฝึก01ครับวันนี้ หลังจากออกมา ประมาณ10กว่าครั้งแล้วนะครับนกฝึก01ตัวนี้นะครับผม แต่ก่อนผมเรียกเป็นเจ้าร่ำรวยนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นนกฝึก01ครับ วันนี้เขาเก็บ ปลดล็อกแต้มแรกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยแต้มที่2นะครับผม ก็บรรยากาศไม้นะครับผม ไร่สับปะรดครับ ได้อยู่ฝั่งป่ายูคานะครับผมฝั่งนี้นะครับ 2แต้มนะครับ ตัวเลขไม่แน่ใจว่า กล้องจะยังบันทึกอยู่หรือเปล่านะครับตอนติดนะครับผมแต่ตัวที่2นี้ติด กล้องยังบันทึกอยู่นะครับกล้องติดพเนียดนะครับผม โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับผม